ธนูมาแล้วค่ะราศีธนูมาแล้วค่ะ กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้เบยิปซีคลายใจนะคะภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ ท่านที่เกิดราศีธนูคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ดูซิว่าก้อนแรกได้อะไรโอ้โห หินก้อนนี้นะคะเราเรียกว่า Mahogany Obsidian Mahogany Obsidian เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วหิน Obsidian เนี่ยเขาจะเกิดจาก ภูเขาไฟที่ระเบิดแล้วมีลาวาเนี่ยออกมาแล้ว หินประเภท Obsidian นี้นะคะเขาก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นลาวาเนี่ยที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากที่สุดดังนั้นเนี่ยหิน Mahogany Obsidian เขาจึงมีในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ เช่นกันตัวท่านที่เกิดราศีธนูเองในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวท่านเองก็จะมีในเรื่องของจิตใจที่แข็งแกร่งแข็งแรงค่ะไม่ว่าตัวท่านจะต้อง มีในเรื่องของสิ่งที่ท้าทายท่านนะคะอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าเรื่องราวที่เป็นความท้าทายของท่านจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีพลังเยอะค่ะมีพลังอดทนมีพลังอดกลั้นมีความแข็งแกร่งเนี่ยมากเลยทีเดียวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะอันนี้เราเรียกว่า Mahogany Obsidian ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเงินของท่านที่เกิดราศีธนูเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมคะหินสีที่เบยิปซีคลายใจใช้เนี่ยมีอายุยาวนานนับล้านปีเลยทีเดียวนะคะเขาจึงมีความเย็นมากเลยนี่ได้ ลาบราดอไรต์ ลาบราดอไรต์ก้อนนี้นะคะเป็นหินแม่มด นักพยากรณ์ทุกท่านเนี่ยควรจะต้องมี ลาบราดอไรต์อยู่ในตำแหน่งการเงิน ของท่านที่เกิดราศีธนู ลาบราดอไรต์บอกว่าการเงินของท่านที่เกิดราศีธนู สวนกระแสค่ะ การเงินไม่ขาดมือเห็นไหมคะ และที่สำคัญท่านที่เกิดราศีธนูมีการใช้จ่ายแบบชาญฉลาดค่ะ มีการจัดลำดับขั้นตอนมีการทำบัญชีมีการลงบันทึกบัญชีรายรายรับรายจ่าย มีการบันทึกสมุดรายวันเห็นไหมคะโอ้โห การเงินของท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงค่ะเรียกว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะต่อมา ต่อมาโอ้โหได้บอสวานาอาเกตอันนี้เป็นหินที่ ชั้นสูงนะคะบอสวานาอาเกตอยู่ในตำแหน่งของ พันธุ บอกให้ทราบเลยว่าช่วงนี้ ท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ มีในเรื่องของโอกาสดีๆได้รับมอบหมายงานนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีในเรื่องของความไว้วางใจท่านค่ะนะมอบหมายงานพิเศษที่ท่านทำ แม้แต่ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์นะคะกับญาติพี่น้องเนี่ย ญาติพี่น้องยังรู้สึกแบบ มั่นใจอ่ะมั่นอกมั่นใจในตัวท่านด้วย เพื่อนฝูงก็มีความมั่นใจในตัวท่านด้วยแล้วก็มีความคิดว่าตัวท่านเองเนี่ยสามารถเนี่ยนำทีมนะคะไปได้ถึงฝั่งสำเร็จฝันได้โอ้โห ดูสิ หินบัสวนาอาเกตนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราเนี่ยผ่าเขาออกมาครึ่งหนึ่งนะคะด้านในจะเป็นผลึกที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเรามารับชมกันต่อค่ะท่านผู้ชม ต่อมาได้โอ้โหอามิทิส อยู่ในตำแหน่งของพันธุเนี่ยที่อยู่อาศัยของท่านที่เกิดราศีธนูนี่นะคะที่อยู่อาศัยดีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีธนูจะต้องมีในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยบ่อยๆค่ะพยายามอย่าให้พระเนี่ยมีฝุ่นนะคะ เช็ดฝุ่นบ่อยๆเดี๋ยวเงินทองวิ่งไหลเข้าบ้านมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในโต๊ะที่ทำงานเหมือนกันอะไรที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยเก็บใส่เก๊ะไปก่อนถึงเวลาแล้วค่อยนำเขาขึ้นมาใช้งานนะคะอันนี้คืออาร์มิทิสสวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โห สวยงามจริงๆต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าหินบอกอะไรกับท่านที่เกิดราศีธนูอีกโอ้โห ดวงของท่านที่เกิดราศีธนูนี้นะคะสวนกระแสจริงเลยค่ะได้อยู่นะไข มีโชคมีลาภนะคะ เนี่ยท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโปตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดังนั้นนะคะทำจิตใจให้เบิกบานเอาไว้แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยให้หล่อให้เท่พูดเพราะๆแล้วรวย อันนี้อยู่นะคะนะคะเทพีแห่งโชคลาภค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาได้ Snowflake Snowflake เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของอริ Snowflake บอกว่า ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของอาจจะเป็นผู้ที่ชอบในเรื่องของความท้าทายก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถมีศักยภาพในการลงมือทำในการปฏิบัติงานทำนะคะในการปฏิบัติธรรมในการปฏิบัติการงาน Snowflake จึงบอกเลยว่าไม่ว่าตัวท่านเองจะมีในเรื่องของความท้าทายในด้านใดก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวท่านในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตัวท่านสามารถที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อย่างดีมาจากความสุขุมพิลภาพมาจากความสามารถจากตัวของท่านล้วนๆเลยค่ะนะคะโอ้โหเรียกว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่างซะแล้วมือของท่านเนี่ยเป็นระวิงเลยนะคะมือของท่านเนี่ยเป็นระวิงเลยนะคะแอบต่อมาค่ะ โอ้โหได้ซิทรีน ซิทรีนก้อนนี้อยู่ในตำแหน่งของปัตตนิค่ะ ซิทรีนบอกให้ทราบว่าท่านจะต้องมีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษ คนที่ท่านรักบุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนในวงสังคมคู่รักคู่ครองนะคะมีการให้เกียรติกันมีการใช้คำพูดที่ฟังแล้วสบายใจเอ่อเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะเนี่ยเห็นไหมหินซิทรีนก้อนนี้สวยมากๆท่านผู้ชมนี่คะสวยมากเลยนะตัวท่านเองก็จะเป็นที่รักใคร่ล่ะค่ะของญาติพี่น้องของทุกๆคนนะคะของคนรักของคนในวงสังคมอุ้ยหินสวยจริงๆเลยซิทรีนต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าสุขภาพท่านเป็นอย่างไร โอ้โหได้ snowflake อีกครั้งหนึ่ง snowflake เนี่ยก้อนนี้เขาแนะนำมาเลยนะคะท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยท่านจะต้องมีในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยให้มากๆและท่านจะต้องมีในเรื่องของการเจริญสติ ฝึกสมาธิ อ่านหนังสือธรรมะอ่านนวนิยายรดน้ำต้นไม้เล่นโยคะวิ่งออกกำลังกายหรืออย่างอื่นๆที่ตัวท่านมีความสนอกสนใจค่ะ ต้องทำจิตใจให้เบิกบานอิ่มเอมนะคะ สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นจะช่วยให้ตัวท่านมีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์และจิตใจได้ด้วยดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเลิศและบรรเจิด สามารถจัดเรียงลำดับขั้นตอนระบบการงานได้อย่างดีค่ะ เพราะตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยดูเหมือนงานจะยุ่งและเยอะนะคะงานยุ่งงานเยอะงานแยะค่ะโอ้โหดังนั้นนะคะหาเวลาให้ตัวเองรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ต่อมาได้ไพไรอยู่ในตำแหน่งของสุภะ ดวงของท่านที่เกิดราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดวงของท่านสวนกระแสจริงๆเพราะว่าหินหยิบมา แปดก้อนเนี่ย ดีทุกก้อนเลยนะคะหินก้อนนี้ดีอีกก้อนที่เก้าท่านมีโชคมีลาภค่ะมีโอกาสถูกหวยรวยเปอร์เรียกว่ามีโอกาสร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะนี่ไพไร ไพไรเนี่ยเขาเป็นส่วนประกอบหนึ่งในแร่ลาพิสลาซูรีนะคะในหินลาพิสลาซูรี ในลาพิสลาซูรีก็จะมีแร่ไพไรลาซูไรแคลไซต์อยู่ในนั้นนะคะ นี่เห็นไหมเป็นหินเกี่ยวกับเงินเงินทองทองดังนั้นท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยเตรียมรับทรัพย์ค่ะ ต่อมานะคะนี่ดูซิการงานเป็นยังไง โอ้โหได้ Tiger's Eye Tiger's Eye บอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีธนูไม่ว่าท่านจะทำกิจการออฟไลน์ออนไลน์นะคะกิจการของท่านเนี่ยมันมีความเจริญเติบโตมากเลยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่า น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะเห็นไหมคะ Tiger's Eye เนี่ยลูกน้องบริวารก็ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหแบบนี้เนี่ยท่านที่เกิดราศีธนูมีโอกาสขยับขยายกิจการงานได้ด้วยนะคะดวงของท่านเนี่ยสวนกระแสค่ะ เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูจบลงแล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจไม่ว่าท่านจะเป็นชาวอเมริกาชาวไทยชาวเวียดนามชาวกัมพูชาลาวและอีกหลายๆประเทศทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นแล้วกลับมาพบกับคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ